สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะผ่านมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ จากคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมพูดถึงว่าโสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผล ความเป็นโสดาบันเนี่ยนะครับไม่ใช่ขึ้นอยู่กับความอยากนะครับมันไม่ได้ขึ้นกับตัณหา บางคนอยากบรรลุธรรมนะอยากได้ดวงตาเห็นธรรมนะอยากเป็นโสดาบัน แต่เจ้าความอยากนี่แหละครับบางทีมันนำไปสู่ผลนะซึ่งไม่ตรงก็กลายเป็นโสเดาไปก็มีนะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเดินไม่ถูกต้องทำเหตุไม่ถูกทางนะก็ไม่สามารถนะไปถึงโสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผลได้ เพราะว่าความเป็นโสดาบันนะครับนะจะต้องผ่านโสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผลเนี่ย มันเป็นหลักของอนัตตา คือจิตมันวิวัฒน์มันเกิดขึ้นเองเมื่อเหตุปัจจัยที่เราสร้างเนี่ย มันสมบูรณ์เพียงพอ กำลังจิตกำลังใจเพียงพอเมื่อเราเจริญสติปัฏฐาน4นะด้วยความเพียรพยายามนะสัมมัปปธาน4ด้วยอิทธิบาท4นะครับเมื่อกำลังจิตกำลังใจเพียงพอในอินทรีย์5พละ5แล้วก็เจริญโพชฌงค์7แล้วก็เจริญอริยมรรคมีองค์8นะครับจนบริบูรณ์เนี่ยนะจิตจะเกิดการวิวัฒน์ขึ้น พูดอย่างง่ายๆก็คือว่านะผู้ที่จะบรรลุธรรมเนี่ยจะต้องเกิดปรากฏการณ์อริยมรรคสมังคีซึ่งกว่าจะไปถึงตรงจุดนั้นนะซึ่งเป็น หลักของอนัตตาเนี่ย จะต้องผ่านโสรถญาณญาณ16เพราะฉะนั้นหลายคนจะเข้าใจผิดนะผู้ที่เจริญสติปัฏฐาน4เนี่ยนะตอนที่ญาณที่1นะถึงญาณที่11เนี่ยนะ ก็เรียกว่ามีชื่อนะผมไม่ลงรายละเอียดแล้วกันจนถึงญาณที่11ที่เรียกว่าสังขารุเบกขาญาณเนี่ยตรงนั้นเนี่ย ญาณที่1ถึงญาณที่11เนี่ย มันยังมีการเดินผิดผิดถูกถูกอยู่ พูดง่ายๆคือมันยังไม่ใช่เป็นการเดินสติปัฏฐาน4เนี่ยนะครับที่ถูกต้องนะ 100% น่ะ มันก็มีเดินผิดเดินถูกนะเจอกิเลสหลอกล่อยังมีอกุศลขัดขวาง มีนิวรณ์5สกัดกั้นอะไรประมาณเนี้ยนะเพราะฉะนั้นการเดินสติปัฏฐาน4นะ การที่ไปจากญาณที่1 2 3 4 5 6จนถึง11นะตรงนั้นเนี่ย มันก็ยังเดินไปด้วยตัณหาในบางขณะก็มีนะเดินไปด้วยความอยากไม่อยากจิตดิ้นรนอยู่ก็ยังมีอยู่ มันก็ขึ้นอยู่ว่าแต่ละคนเนี่ยนะสามารถเหมือนกับเราเดินนะผิดไป3ก้าวเดินถูก2ก้าวอย่างเงี้ยเราถอยหลังใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเรายิ่งเดินผิด1ก้าวเดินถูก3ก้าวเนี่ยก็ก้าวไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นมันก็ถอยไปถอยมาในญาณที่1ถึง11เนี่ยนะ แต่ถ้าเราทำไปเรื่อยๆคือเจริญสติปัฏฐาน4ไปเรื่อยๆนะด้วยสัมมัปปธาน4นะด้วยอิทธิบาท4อินทรีย์5พละ5นะครับโพชฌงค์7นะครับอริยมรรค8เนี่ยเราเดินในโพธิปักขิยธรรม37ไปเรื่อยเนี่ยโดยที่ไม่ย่อท้อพูดภาษาง่ายๆคือไม่ย่อท้อ ไม่ยอมถอยอาจจะมีผิดบ้างถูกบ้างนะที่บอกนะ กิเลสก็หลอกล่อมันไม่ได้ปล่อยไปง่ายๆหรอกนะ บางคนปฏิบัติธรรมอย่างเงี้ยเจริญสติปัฏฐาน4เป็นหลายเดือน เป็นปีเป็นหลายปีก็มี นะแต่ว่าหลายคนก็จะ เขาเรียกนะ ม้วนเสื่อกลับบ้านนะคือพับนะพับมันไม่เอาละสู้ไม่ไหว ก็จะไม่มีทางนะไปถึงญาณที่11ที่เรียกว่าสังขารุเบกขาญาณ แต่ถ้าเกิดว่าใครทำนะต่อเนื่องเนี่ยเจริญสติปัฏฐาน4นะด้วยสัมมัปปธาน4ด้วยอิทธิบาท4อินทรีย์5พละ5โพชฌงค์7อริยมรรค8นะทำสม่ำเสมอเรื่อยๆ ต่อให้มันจะเป็นนานนับเดือนหลายเดือนปีหลายปีนะถ้ามาถูกต้องนะ จิตท่านจะมีกำลังท่านสังเกตดูว่าจิตท่านจะมีกำลังดีขึ้นพูดง่ายคือกำลังจิตกำลังใจจะดีขึ้น นะเพราะฉะนั้นท่านทดสอบจากจิตนะ5ประการก็คือศรัทธาวิริยะสติเนี่ยสติท่านดีขึ้นไหมคมชัดขึ้นไหมสมาธิจิตท่านตั้งมั่นนะบ่อยๆมากขึ้นไหมแล้วก็ปัญญาคือความเห็นการเกิดดับในไตรลักษณ์ในรูปและนามเนี่ย เกิดมากขึ้นเรื่อยๆไหม ถ้าอินทรีย์5พละ5เนี่ยเจริญขึ้นพูดง่ายคือกำลังจิตกำลังใจท่านนะมีมากขึ้นมากขึ้น ก็แปลว่าท่านเจริญสติปัฏฐาน4มาถูกทาง นะอย่าเพิ่งย่อท้อนะถึงแม้จะเจริญมาแล้วโอ้โหหลายเดือนเป็นปีแล้วหรือว่าหลายปี ปี2ปี3ปีนะ ถ้ากำลังจิตกำลังใจของท่านถูกต้องมาตรงทาง นะครับท่านเจริญสติไปเรื่อยเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า เมื่อมาถึงญาณที่11นี่แหละนะวิธีนึงก็คือดูถึงญาณที่11นี่แหละนะถ้ากำลังจิตกำลังใจของท่านมีพอแล้วนะตรงญาณที่11นี่นะครับ เขามีชื่อเรียกว่าสังขารุเบกขาญาณ ก็คือเป็นปัญญาญาณว่าปัญญานะที่จิตวางความเป็นกลางอุเบกขา นะเมื่อเห็นสิ่งปรุงแต่งคือเรียกว่าสังขารที่เป็นกุศลก็ดีอกุศลก็ดีที่เป็นกลางกลางก็ดีเนี่ย นะที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับพร้อมกับจิตเนี่ยนะ พูดง่ายก็คือบุคคลนั้นน่ะเจริญสติปัฏฐาน4นะมีกำลังจิตกำลังใจที่เรียกว่า ใกล้ละนะใกล้เห็นอริยมรรคนะรวมแล้วนะเพราะฉะนั้นเมื่อมาถึงญาณที่11เนี่ยจะเกิดสังขารุเบกขาญาณก็คือจิตนะที่มีปัญญานะที่วางความเป็นกลางเนื่องจากเห็น นะสิ่งปรุงแต่งในจิตที่เรียกว่าสังขารที่เป็นกุศลก็ดีอกุศลก็ดีเกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับ มันก็เลยกลายเป็นว่าเห็นสิ่งใดเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นก็ดับลงเป็นธรรมดา ก็ดูอยู่อย่างนั้นน่ะ การดูอยู่อย่างนั้นนี้ยังไม่ได้ละสักกายทิฏฐินะระมัดระวังนะเรียกว่าดอกจันไว้เลยนะ สังขารุเบกขาญาณยังไม่ได้ละสักกายทิฏฐินะ เป็นแค่ว่าจิตวางความเป็นกลางด้วยปัญญาเพราะเห็นว่าสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นก็ดับนะแต่ว่ายังไม่เกิดอริยมรรคสมังคีนะ ถ้ากำลังจิตกำลังใจของเราพอนะมันก็เหมือนเราถึงยอดนะยอดเนินอ่ะ ยอดเนินเสร็จปุ๊บที่เหลือ จิตมันจะวิวัฒน์ด้วยตัวมันเองตั้งแต่ญาณที่12ถึง16คืออนุโลมญาณ นะโคตรภูญาณมัคคญาณผลญาณปฏิเวคญาณ มันจะเป็นอัตโนมัติพูดง่ายๆคือจิตเป็นผู้ดูอย่างเดียว จิตแสดงความเป็นอนัตตาคือมันบังคับไม่ได้ มันเป็นไปตามเหตุปัจจัยที่สร้างมาจากการเจริญโพธิปักขิยธรรม37แล้วมันสมควรที่จะรับผลแล้วก็จะเกิดนะครับโสดาปัตติมรรคจิตโสดาปัตติผลจิตขึ้นนะมันความเป็นโสดาบันเนี่ยไม่ได้มานะโดยใช้อัตตานะ แต่ได้มาโดยการนะได้มาด้วยความเป็นอนัตตานะ แต่โสดาเนี่ยคำว่าโสดาคืออะไรโสดาคือเขาจะปฏิเสธนะเรื่องพวกนี้ คือไม่เห็นเรื่องของอริยมรรคสมังคีไม่เห็นเรื่องของโสรสญาณญาณ16เขาจะไม่แต่เนื่องจากเกิดการคาดคิดเดานึก การคาดคิดเดานึกเนี่ยมันทำไปภายใต้ตัณหา ก็แบบว่า ความเป็นโสดาเนี่ยมันทำไปด้วยอัตตา นะมันก็เหมือนกับ แต่ละคนก็เป็นคนสร้างขึ้นมานะความเป็นโสดาบันก็ขึ้นกับเหตุที่ตัวเองสร้างขึ้นมาจากการเจริญสติปัฏฐาน4เจริญสัมมัปปธาน4อิทธิบาท4อินทรีย์5พละ5โพชฌงค์7ใช่ไหมอริยมรรค8จนกระทั่งจิตมาถึงญาณที่11สังขารุเบกขาญาณ ส่วนญาณที่12ถึง16เนี่ยมันเป็นอัตโนมัติเลยแสดงความเป็นอนัตตาคือจิตวิวัฒน์ไปสู่โลกุตระจิตซึ่งเป็นอนัตตา แต่ถ้าเป็นโสดานะโสดาเนี่ยคือเกิดจากการคิดนึกคาดเดาคืออยากเป็น เสร็จแล้วก็ไปนำพุทธพจน์พุทธวจนะมาอ่านแปลความตีความขยายความ ตามเขาเรียกอะไรอ่ะทิฏฐิความเห็นตัวเองเพื่อเข้าข้างตัวเอง พูดง่ายคือทำให้ตัวเองสบายใจอ่ะนะทำให้ตัวเองสบายใจแล้วสอดคล้องว่าโอ้ใช่นะฉันเห็นแล้วว่าเกิดเกิดดับดับฉันเห็นการเกิดดับที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจฉันเห็นการเกิดดับที่ผัสสะที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจฉันเห็นนะวิญญาณนะคือการรู้ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจเกิดดับ ก็เลยตีความไปว่านี่คือการละสักกายทิฏฐินะเป็นการบรรลุถึงโสดาปัตติมรรคอย่างเงี้ย นะแล้วก็ ในระหว่างเนี้ยนะก็ทำอะไรก็ไม่รู้แหละเพื่อจะไปละกิเลสสังโยชน์อีก2ข้อ นะเมื่อเป็นโสดาปัตติผล พอไปถามว่าอ้าวแล้ว เกิดปรากฏการณ์นะอริยมรรคสมังคีไหมนะเกิดโสดาปัตติมรรคจิตโสดาปัตติผลจิตไหมนะจิตมันวิวัฒน์นะให้เห็นถึงปรากฏการณ์นี้ไหมอริยมรรคสมังคีนะเคยเห็นไปถึงสังขารุเบกขาญาณไหมนะแล้วก็ไปถึงอนุโลมญาณ นะ โคตรภูญาณมัคคญาณผลญาณปฏิเวคญาณ เพราะฉะนั้นโสดาจะไม่เคยเห็นพวกนี้เลย นะจะไม่เคยเห็นจิตวิวัฒน์ ไม่เคยเห็นจิตแสดงความเป็นอนัตตาในโสดาปฏิมัคคจิตโสดาปฏิผลจิตเป็นต้นนะเพราะฉะนั้นโสดาเนี่ย จึงเดานะจากความเป็นอัตตาคือความอยากได้อยากมีอยากเป็นนะการอยากบรรลุธรรม แล้วนำพุทธพจน์พุทธวจนะเนี่ยมาแปลความตีความขยายความเข้าตามอัตโนมัติ เข้าตามทิฏฐิความเห็นของตนเองนะว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ก็สร้างความดีใจนะความสบายใจนะว่าเราได้บรรลุธรรมแล้วนะเราเป็นโสดาบัน นะเพราะเราปิดกำเนิดอบายแล้วอะไรต่างๆนานา นะเราก็เลยไปปฏิเสธนะว่าพระอภิธรรมไม่ถูกนะอรรถกถาไม่ถูกนะเป็นคำสาวกอย่างเงี้ย ต้องระมัดระวังนะเพราะว่าอันนี้ไม่ใช่โสดาบันนะครับเป็นโสดา ยังเป็นปุถุชนล้วนๆเลย แถมกิเลสยังหลอกล่อต่ออีกนะว่าให้กล่าวตู่คำพระพุทธเจ้านะกล่าวตู่พุทธพจน์พุทธวจนะ ก็เป็นการทำบาปด้วยโมหะประการที่หนึ่งเลยใช่ไหม แล้วก็ยังไปปฏิเสธพระพิธรรมนะไปปฏิเสธอรรถกถา นะไปกล่าวร้ายใส่ความนะพระอริยะผู้เป็นเถระหลวงปู่หลวงตาหลวงพ่อนะว่าสอนคำบริกรรมพุทโธนะไม่ใช่พุทธพจน์พุทธวจนะสอนผิดอย่างเงี้ย การกล่าวใส่ความนะพระอริยะอย่างเงี้ยเป็นอริยุปวาท ก็ทำภายใต้โมหะอีกละนะวันโสดาก็ทำภายใต้โมหะอีกละโมหะซ้อนโมหะใช่ไหมการหลงว่าตัวเองบรรลุธรรมเป็นโสดาบันนี่ก็โมหะ กล่าวตู่พุทธพจน์พุทธวจนะนี่ก็เป็นโมหะ นะใส่ความใส่ร้ายพระเถระผู้เป็นพระอริยะก็เป็นการทำอริยุปวาทก็เป็นโมหะ สุดท้ายวิบากกรรมเนี้ยก็จะปิดกั้นไม่ให้จิตเนี่ยสามารถรู้เห็นมรรคผลนิพพานของจริงนั่นเอง จึงเป็นอันตรายนะจึงเตือนกันนะ สิ่งที่ผมพูดไปเตือนไปเนี่ยนะก็ทำตามสิ่งที่สมเด็จพระสังฆราชนะครับนะบอกกล่าวว่า ในฐานะที่เป็นนะพุทธบริษัทเป็นพุทธสาวกเมื่อเห็นนะผู้ใดที่สอนผิดพลาดคลาดเคลื่อนนะบิดเบือนกล่าวตู่พุทธพจน์พระวจนะนะบิดเบือนพระไตรปิฎกนะปฏิเสธนะพระพิธรรมปฏิเสธอรรถกถาอย่างเงี้ย เป็นหน้าที่ของชาวพุทธที่ต้องออกมาตักเตือนนะที่จะต้องออกมาห้ามปรามนะว่าอย่าทำเช่นนั้นนะก็หวังว่าจะกลับตัวนะจะได้ไม่สร้างนะบาปที่เกิดจากโมหะเนี่ยนะเพราะว่ากิเลสมันหลอกไอ้ต้องบอกเลยว่ากิเลสมันเก่งมากนะถ้าเราไม่เจริญสติปัฏฐาน4ต่อเนื่อง นะอินทรีย์5พละ5กำลังจิตกำลังใจเราเนี่ยไม่แข็งแรงจริงๆ นะแล้วก็บางที พูดอย่างง่ายๆคือไม่มีครูอาจารย์นะที่ชี้แนะชี้เตือนได้นะ หรือว่าความดื้อรั้นก็แล้วแต่นะหรือวิบากกรรมก็แล้วแต่นะ แล้วเรายิ่งไปทำซ้ำทำซ้ำเนี่ยนะมันเหมือนกับโมหะมันเหมือนกับเมฆหมอกที่ปิดบังไม่ให้เราเห็นทางอ่ะ มันก็จะปิดกั้นนะครับมรรคผลนิพพานของแท้ก็ทำให้เราหลงวนนะเราคิดว่าเราเป็นโสดาบันแล้วเราปิดกำเนิดอบายนรกเปรตอสุรกายเดรัจฉานละนะแต่จริงเราเป็นโสดาเป็นปุถุชน 100% ต้องระมัดระวังนะครับนะอยากจะปิดอบายนะแต่ดันเดินวนเวียนไม่พ้นอบาย เพราะว่ากล่าวตู่พระพุทธเจ้าทำอริยุปวาทนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ